ดูเงียบๆเนาะหกโมงสี่สิบสี่ เอ๊ะทำไมเงียบเหงาจัง <laughs> เอ๊ะแต่จริงๆตลาด มันก็เป็นตลาดเช้าหรือเปล่าเพื่อนๆเขาเก็บหมดเลยอ่ะเพื่อนๆแปลกมากเลย <laughs> เดี๋ยวข้ามมาถ่ายตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะฮะบรรยากาศดีตอนเช้า สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ตรงถนนท่าแพหนึ่งนะอาจจะเรียกว่าซอยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปวัดอุปคุตเลยแต่เช้าตอนนี้เวลาหกโมง สามสิบสองนะ เอ๊ะแต่วัดเหมือนจะเปิดประมาณ เจ็ดโมง <laughs> เดี๋ยวผมเดินเล่นแถวตลาดแล้วกันก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยที่พักที่ผมเคยมาพักนะครับ ขอพูดขอพูดนิดนึงละกันสเตย์ท่าแพเนี่ย ตรงเนี้ยขึ้นไปแล้วก็จะเป็นห้องพัก เอ่อแต่รวมนะชายหญิงรวมกันแล้วก็ ราคาถูกนะครับถ้าเทียบกับเอ่ออยู่แถวๆเนี้ยประมาณสองร้อยนิดๆอะไรเงี้ยเปิด Agoda บางทีก็หนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็บวกๆนิดหน่อยก็สองร้อยนิดๆนะ ก็ดีแต่ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือห้องมันเล็กมากมันเป็นแคปซูลแบบเล็กอ่ะขยับตัวไม่ได้เลย แต่ห้องน้ำอะไรเงี้ยพนักงานดีหมดนะผมชอบ เนี่ยผมอยู่ประมาณเดี๋ยวนะมีชื่อซอยนะเนี่ยซอยอ่าเรียกถนนละกันถนนท่าแพ ซอยหนึ่งนะครับเอ๊ะเตองงถนนหรือท่าแพกันหรือซอยกันแน่ ก็เดี๋ยวไหนๆก็ระหว่างรอวัดอุปคุตเปิดนะครับแต่ผมเดินเล่นรอบๆแถวๆนี้ สักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ตรงนี้เขาเคยมีสะพานไม่ใช่เมทางม้าลายเนาะ มีกดกดกิ่งอ่ะอืม นะเดี๋ยวข้ามยังไงดี เนี่ยตรงนี้มันจะมี มีทางม้าลายแต่เหมือนเขาเอาทางม้าลายออกไปนะ เดี๋ยวเสี่ยงดวงข้ามตรงนี้เอาละกัน แล้วเขาข้ามกันตรงไหน มันเป็นเลนเดียวอยู่แล้วก็มองมองรถแค่ฝั่งเดียวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเขาเหมือนเทถนนใหม่อ่ะแล้วมันกบ ทางม้าลายไปเลยนะ นี่ทางม้าลายหายไปแล้ว นี่เพื่อนๆตรงนี้ ดอยสุเทพว่ะหมอกปกคลุมเต็มเลยเฮ้ยตรงนี้มีที่นั่งด้วยเว้ย นี่ให้ดู โอ้โห เตรียมตัวฝนจะตกนะเนี่ย ตรงนี้คือถนนวิชยานนท์นะครับ แต่เดินเล่นช่วงนี้นะตรงนี้เป็นวัดอุปคุตนะเดี๋ยวกลับมา ช่วงนี้จะมีคิวรถตู้เอ่อไป ไปแม่กำปองดอยอินทนนท์ด้วยนะครับ ผมถ่ายรายละเอียดมาให้นะ อ๋อโอเคผมเคยมาขึ้นแต่ คือเคยใช้บริการ รถเนี้ยสองสามครั้งนะครับ เอ่อไปเที่ยวน้ำพุร้อนไปแม่กำปองแบบไปเช้าเย็นกลับไป นอนค้างก็เคย เคยใช้เจ้านี้แล้วก็ดีมาบริการดีแล้วก็ค่ารถไม่แพงมากนะ แต่เดี๋ยวทริปเนี้ยที่มาเชียงใหม่เนี่ยก็กะว่าจะไป one day trip สักสักวันหนึ่งนะหนึ่งวันนะครับแต่เดี๋ยวขอบุกบุกควันอีกทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวพอมาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับช่วงแถวนี้เขาเรียกกาดหลวงใช่ไหมครับ หกโมงสี่สิบสองนะมีเวลาประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเดินเล่นถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะ <laughs> วันทำงานวันวันโรงเรียนนะแต่ดูดีไม่มีคนเลยค่ะแปลกๆ ดูเงียบๆเนาะหกโมงสี่สิบสี่ ตรงนี้เป็นไปรษณีย์นะครับแล้วก็ แต่นะ มีพิพิธภัณฑ์ด้วย เอ๊ะทำไมเงียบเหงาจัง <laughs> อันนี้ข้างบนจะเป็นร้านกาแฟนะแต่ ผมจำชื่อไม่ได้ผมเคยมาทำคลิปละมันจะเป็นทางเข้าเข้าไปในห้างนะฮะแล้วก็ต้องหาลิฟต์ตัวหนึ่งแล้วขึ้นไปข้างบนนะ เนี่ยจะมี ร้านกาแฟที่เป็นกระจกนะนะฮะ เอ๊ะทำไมเงียบเหงาจังเลยหรือว่าวันศุกร์เป็นเพราะวันศุกร์หรือเปล่า มีบางร้านก็เปิดแล้ว ร้านเดียว <laughs> ทำไมลมมันเย็นๆล่ะ เย็นๆแบบลมเย็นเลยอ่ะเหมือนลมฝนนะครับ ข้างหน้าตรงสะพานลอยเป็นกาด กาดวโรรสนะครับกาดหลวง เห็นว่ามี มีตอนเย็นนะเป็นกาดหลวงไหนเนาะหลังหกโมงอะไรประมาณนี้ผมอยากมาเดิน เดี๋ยวหาวัน ที่เหมาะๆมาเดินนะครับ <coughs> ขอไปเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้เสียงผม ยังมาไม่เต็ม คอแห้งๆนะ เนี่ยร้านปลาท่องโกโกโหน่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นธนาคารธนาชาตินะ เดี๋ยวผมพาเดินซอยนี้แล้วกัน มันจะมีท่ารถไปสันกำแพงด้วย แต่ทำไมมันไม่มีอะไรเลย <laughs> มันเงียบมากเลยนะเนี่ย ผมเคยเหมือนมานอนบ้านเพื่อนอ่ะแล้วก็ ขึ้นรถตรงนี้ไป
อ่าอาจารย์บัว เอออาจารย์บัวอาจารย์หนู
แล้วตรงนี้มันจะมีเมื่อก่อนมันจะมี ข้าวเหนียวปิ้งอ่ะลูกเล็กๆนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเดินอ้อมสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เอ๊ะแต่จริงๆตลาด มันก็เป็นตลาดเช้าหรือเปล่าเพื่อนๆอันนี้ผมอาจจะ ข้อมูลไม่แน่นนะแต่ก็เคยมาเช้านะครับ หรือว่าวันนี้วันศุกร์ เขาเก็บหมดเลยอ่ะเพื่อนๆแปลกมากเลย <laughs> เออใช่เคยมาตอนเช้านะก็จะมีขายของเต็มเลยมีเสื้อผ้าอะไรด้วยเพราะจำได้ว่ากาด บโลรถกาดหลวงนะต้องมาตอนเช้านะ ตอนนี้ยังประมาณช่วงเกือบเกือบเจ็ดโมงอ่ะเพื่อนๆ หกโมงสี่สิบแปด งงอ่ะ <laughs> อ๋อแต่ก็เหมือนมีคนมาช้อปปิ้งแล้วนะครับตอนเช้านะแต่แปลกอะตรงนี้ปกติมันจะมี ของขายหรือเปล่านะเพื่อนๆนะ คุ้นๆไหม น่าจะมีนะครับ ข้างหน้ามีศาลแค่ศาลจีนนะครับ แต่ร้านพวกเนี้ยร้าน เดี๋ยวนะเอื้องฟ้าอะไรเนี่ยยังไม่เปิดนะมันก็เจ็ดโมงก็น่าจะยังไม่เปิดนะ อาจจะเช้าไปนะเพื่อนๆมีปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ขายด้วย ขออนุญาตนะครับ จะเป็นศาลจีน เงียบเงียบ อันนี้เป็นร้านขายพวก cosmetic นะแนะนำเลยชื่อ วินนะ จะมีสาขาที่ วันแบงคอกเอ้ยไม่ใช่วันอะไรนะวันนิมมานขอโทษทีแม่ติดวันแบงคอกมาเฉยเลยคนกรุงเทพเนาะ เนี่ยของเขาจะขายถูกนะ บอกถูกอ่ะเออมาช้อปปิ้งได้เลย เดี๋ยวเดินตรงนี้แล้วก็ เลี้ยวขวานะครับวงเป็นวงกลมไปนะครับ อันนี้กาดวโรรสยังยังไม่เปิดนะจริงๆก็เดินตัดได้นะผมอยากดูบรรยากาศด้านนอกตรงนี้ อ๋ออ๋อไม่ใช่ตรงเซเว่นอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราตรงนี้เรียกช้างม้อยไหมเหมือนจะช้างม้อยอะไรประมาณนี้ไหมครับ ตรงเนี้ยมันเป็นย่านเหมือนคนจีนใช่ไหมเพื่อนๆเหมือนเหมือนไชน่าทาวน์เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย เออตกใจมากเลยผมไม่เคยมาแล้วเจออย่างนี้เลยนะเนี่ย เงียบอย่างนี้เลย ช้างม้อยอาจจะเลยสี่แยกนี่ไปก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยตรงนี้มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย ตรงนี้ใช่มันจะเป็นจีนจีนมีร้านทองเยอะนะฮะแถวนี้นะ มีไทยพาณิชย์ด้วยมีอเมซอนนะครับตรงนี้มีชาตามือด้วยโอ้โห สบายละ เดี๋ยวกะว่าขากลับผมจะเดินเข้าทางนี้นะแต่ขอเดินไปดูแม่น้ำ แม่น้ำปิงก่อน ตรงนี้ข้ามรถระวังนะครับผม อ่าตรงไปเลย มีเซเว่นเก่าแก่ ตรงนี้นี่เออกาดวโรรสนะครับ วันนี้หนาวอ่ะอากาศเย็น เย็นฝนนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ทำเป็นสวนด้วยนะ ตรงนี้ผมจำได้ว่าจะมีพวกสตรอเบอรี่ขายเยอะ ราคาถูกนะครับ คือถูกนี่คือถูกถูกกว่าที่กรุงเทพอะ <laughs> แน่นอน แต่สำหรับที่เนี่ยไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นตอนนี้เป็นเทศกาลทุเรียนแน่เลย เราเดินข้างล่างเดี๋ยว ตรงนี้มีสวนหย่อมน้อยๆให้ด้วย ตรงนี้จะมีท่ารถไปเดี๋ยวนะดอยสะเก็ดเป็นรถสีเหลืองนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไปลำพูนนะครับ แล้วก็มีท่ารถที่ไปแม่กำปอง ท่าเมื่อกี้ที่ผมถ่ายเจ้าเดียวกันก็จะมารับตรงนี้ด้วย เดี๋ยวข้ามไปดูแม่น้ำหน่อยกันหรือจะขึ้น พอดีผมแบกกระเป๋าหนักเพื่อนๆผมขออนุญาต ข้างล่างแล้วกันนะครับเพราะรถรถมันไม่เยอะด้วย ท่าทางจะข้ามยากละ อันนี้จะเป็นรถโดยสารไม่ประจำทางก็คือเหมือน บอกเขาอะจะไปไหนแล้วเขาก็เริ่มต้นที่สามสิบบาทนะ ตอนนี้เหมือนฝนจะลงนิดๆอันนี้เป็นสะพานที่ข้ามไปวัดเกตนะครับ เดี๋ยวข้ามมาถ่ายตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะฮะบรรยากาศดีตอนเช้า แม่น้ำแบบสีโคลนเลยนะครับ <laughs> มวลน้ำเยอะแน่เลย วันนี้ผมไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับตอนนี้ฝนตกด้วยเดี๋ยวจะเดินกลับไปวัดอุปคุตนะครับผม นี่ถ้ารถที่ไป แม่กำปองม่อนแจ่มนะ โอ้ฝนตกลงแรงเลยเดี๋ยวผมเดินเข้าไปข้างในตรงนู้นดีกว่านะฮะ สุดท้ายก็ขึ้นมาจนได้ <laughs> ตรงนี้เป็นตลาดดอกดอกไม้นะครับ เออบรรยากาศดีจังเลยฝนตกต้องกางร่มนะตอนนี้ แต่ผมเดินหลบร่มหน่อยดีกว่า กาดวโรรสหรือกาดหลวงของคนเชียงใหม่นะครับ ครับ ปกติตรงนี้เขาปิดถนนให้เข้าอย่างนี้หรือเปล่านะเพื่อนๆหรือปกติคนไม่ค่อยเดินกันตรงนี้ไม่ค่อยวิ่งกัน ฝนตก <laughs> ฝนตกหนักละ <laughs> หลบร่มแล้วกัน โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ